3 ปีโดยไม่รอลงอาญาและปรับ 40,000 บาทจากคดีหมิ่นประมาทพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีวันนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกนายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการเป็นเวลา 3 ปีโดยไม่รอลงอาญาจากคดีหมิ่นประมาทพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและพิพากษาจำคุกนายขุนทองขอโทษครับนายขุนทองลอเสรีวณิชบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวันเป็นเวลา 2 ปีแต่ให้รอลงอาญาและปรับเป็นเงิน 40,000 บาทรวมทั้งให้นับโทษจำคุกนายสนธิในคดีนี้ต่อจากคดีโทษจำคุกก่อนหน้านี้จึงรวมเป็น 6 ปี นายสนธิได้ยื่นหลักทรัพย์กรมธรรม์ประกันอิสรภาพมูลค่า 300,000 บาทประกันตัวไปซึ่งศาลกำหนดวงเงินประกันตัวไว้คนละ 100,000 บาท นายสนธิเปิดเผยหลังได้ประกันตัวว่ายอมรับในคำตัดสินของศาลและขอให้ประชาชนที่ติดตามข่าวอย่าเพิ่งตกใจเพราะนี่เป็นคำพิพากษาของศาลชั้นต้นเท่านั้นซึ่งยังคงมีการต่อสู้ต่อไปในชั้นอุทธรณ์หากคดีถึงที่สุดในชั้นศาลฎีกาว่าจำคุกก็ยอมรับตามคำพิพากษา นายสนธิยืนยันด้วยว่าแม้พรรคพลังประชาชนจะได้เป็นรัฐบาลก็จะไม่มีการคืนกลับมาของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเพราะหมดหน้าที่ตรงนี้แล้วต่อไปก็ต้องเป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะติดตามการทำงานของรัฐบาลจะเป็นผู้ตัดสิน ประเด็นสำคัญที่ศาลพิพากษาจำคุกนายสนธิโดยไม่รอลงอาญาเพราะเห็นว่าถ้อยคำหมิ่นประมาทของจำเลยไม่ได้มุ่งพิสูจน์ความจริงตามหลักนิติธรรมอีกทั้งการนำสืบของนายสนธิและพฤติการการกล่าวปราศัยตามวัตถุพยานล้วนพยายามสร้างภาพของนายสนธิกับพวกให้อิงแอบแนบชิดกับสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าโจทก์กับพวกไม่จงรักภักดีซึ่งเป็นการแยกประชาชนทุกหมู่เหล่ามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองพฤติการแห่งคดีมีลักษณะร้ายแรงและเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่บุคคลหรือคณะบุคคลอื่นๆต่อไป
จำคุกไปเรื่องหนึ่งและ